ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง จอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Trang ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
รถแอร์เยอะนะฮะ7 คัน มีเสริมชั้น2ต่อท้ายชั้น1มาอีกคันนึง